ช้อปปิ้งผ่านแอปศิวิไลมอลล์มีรายได้ยังไงนะคะไลฟ์นี้มีคำตอบค่ะ ใครที่มาดูทั้งสดและย้อนหลังนะคะ พิมพ์ชื่อเล่นจังหวัดมาทักทายแม่เมย์ได้เลยค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ไม่ว่าวันนี้คุณจะมาดูสดดูย้อนหลังนะคะ รู้ความลับนี้แล้วอย่าลืมไปแชร์ไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ วันนี้นะคะแอปศิวิไลมอลล์เป็นแอปช้อปปิ้งน้องใหม่ที่เป็นของคนไทย เป็น e-commerce super platform ของคนไทยเลยค่ะอ่าและบริษัทศิวิไลนะคะทำธุรกรรมทางด้านฟินเทคนะคะ และมีในส่วนของธุรกิจอีกหลากหลายมากมายเลยนะคะ แต่ว่า section แรกที่เราปล่อยออกมาเนี่ยคือแอปช้อปปิ้งมอลล์นะคะ ก็คือศิวิไลมอลล์นั่นเองนะคะ และใครที่มาสมัครสมาชิกฟรีไปใช้แอปฟรีแล้วนะคะ อยากจะช็อปสินค้าอะไรเมื่อไหร่ ทุกๆคนนะคะ จะต้องเติมเงินหรือว่าซื้อ voucher เข้าไปนะคะ เพื่อจะไปช้อปปิ้งค่ะ เพราะว่าเราคือฟินเทคเราจะไม่ใช้เงินสดนะคะ ใครที่จะช้อปปิ้งจะไปซื้อน้ำพริกไตปลา จะไปซื้อข้าวสาร จะไปซื้อของกินของใช้ คุณจะต้องซื้อ voucher หรือว่าเติมเงินเข้าไปค่ะ เหมือนเวลาเราเติมเงินเข้าไปใน True Money Wallet นะคะ แต่ที่ศิวิไลมอลล์เรียกว่า voucher นะคะทุกคนอ่ะทุกๆครั้งที่เพื่อนเติมเงินไปช้อปปิ้งนะคะ เพื่อนๆจะได้รับเงินช้อปปิ้งเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทันทีเลยค่ะ มันคนอาจจะมองว่าเป็นเงินน้อยนะ แต่ไม่เมมองว่าเป็นเงินที่เราได้ฟรีๆและสะสมไปเรื่อยๆ แล้วเราได้เงินช้อปปิ้งมากขึ้นนั่นเองค่ะทุกคนอ่ะแล้วสำหรับใครที่อยากรู้ว่าแล้วเราช้อปปิ้งแล้วเราจะมีรายได้ยังไงล่ะ ก็เราสามารถสะสมยอดช้อปปิ้งได้นะคะหนึ่งเลยเพื่อนๆช้อปปิ้งเอง เติมเงินเพื่อนๆได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปช้อปปิ้งเพิ่มใช่ไหมคะ แล้วสมมุติว่าเพื่อนๆเติมเงิน หนึ่งพัน เพื่อจะไปช้อปปิ้งซื้อของกินของใช้ซื้อข้าวสารอะไรก็ได้ค่ะ เดือนนี้ หนึ่งพัน เดือนหน้าเติมอีก หนึ่งพัน ก็สะสมเป็น สองพัน แล้วนะคะ แล้วเมื่อไหร่ที่เพื่อนซื้อของกินของใช้สะสมแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆเลย จนครบ หนึ่งหมื่น บาท เพื่อนๆจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นจากการซื้อกินซื้อใช้ของคนอื่นด้วยค่ะ และถ้ายิ่งเพื่อนๆนะคะ ไปแนะนำบอกต่อคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนหรือว่าญาติพี่น้องนะคะ มาใช้ชีวิตหรือมาซื้อของกินของใช้เหมือนที่เราไปช็อปผ่านพี่ลาพี่โชค่ะ ผ่านแอปศิวิไลมอลล์ที่เป็นของคนไทยนะคะ สนับสนุนสินค้าคนไทยมีทั้งของกินของใช้ที่เป็นสินค้าโอท็อปสินค้าชุมชนวิสาหกิจนะคะ สินค้าที่มาจากกลุ่มสินค้าเกษตรกรค่ะ มาสนับสนุนสินค้าของคนไทยด้วยกันนะคะ ไปเลือกซื้อเลือกช็อปได้เลย แล้วแนะนำบอกต่อให้กับเพื่อนๆของเราไปช้อปปิ้งแค่ห้าคนนะคะทุกคน แล้วเมื่อไหร่เพื่อนของเราทั้งห้าคนเนี่ยไปซื้อกินซื้อใช้สะสมยอดเหมือนกับเราอะค่ะ ทุกคนเชื่อไหมคะว่า ตลอดชีวิตที่เราเกิดมาเนี่ยจนอายุเลขสามเลขสี่เลขห้าเนี่ยเราซื้อของกินของใช้จากข้างนอกหมดไปเยอะมากๆแต่เราไม่เคยสะสมยอดซื้อกินซื้อใช้ของเราและทำให้เรามีรายได้กลับคืนมาใช่ไหมคะแต่วันนี้นะคะเมย์จะเล่าให้ฟังว่าแอป Civili mall นะคะเป็นแอปช้อปปิ้งน้องใหม่ที่เป็นของคนไทยอ่ะที่ทำให้คุณนะคะสามารถสะสมยอดซื้อกินซื้อใช้ของคุณเองได้และทำให้คุณมีรายได้จากการซื้อกินซื้อใช้ของคุณแบบนี้เลยค่ะ อ่าง่ายๆเลยนะคะใครที่มาฟัง ไลฟ์นี้เป็นครั้งแรกนะคะคุณอาจจะงงว่าอ้าวแล้วเราจะมีรายได้ยังไงตลอดชีวิตล่ะจากการซื้อกินซื้อใช้นี่เลยค่ะ คุณซื้อกินซื้อใช้สะสมไปเรื่อยๆต่อให้วันนี้เราไม่มาซื้อที่ Civili mall เราก็ต้องซื้อข้างนอกอยู่ดีใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น ซื้อข้าวอาทิตย์หนึ่งเนี่ยบ้านบ้านไม่มีนะคะซื้อข้าวประมาณ สองรอบนะคะทุกคนแล้วถ้าเราซื้อข้างนอกเนี่ยเราซื้อเราได้ข้าวแต่เราไม่สามารถที่จะสะสมยอดเพื่อให้เรามีรายได้หรือว่าได้รับส่วนแบ่งการตลาดแต่ที่ Civili mall ค่ะให้เราสะสมยอดนะคะสมมติว่าอาทิตย์นี้เราซื้อห้าร้อยเราซื้อข้าวสารห้าร้อยอาทิตย์หน้าเราซื้ออีกห้าร้อยก็สะสมไปค่ะ หนึ่งพัน แล้วแล้วเมื่อไหร่ที่เพื่อนๆสะสมครบ หนึ่งหมื่น เหมือนที่แม่เมย์บอกแล้วไปแนะนำเพื่อนมาอีกแค่ห้าคนมาช้อปปิ้งอ่ะ ปกติแล้วอ่ะช็อปลืมๆไปนะคะทุกคนเดี๋ยวยอดสะสมของเราอ่ะมันก็ถึง หนึ่งหมื่น เองค่ะอยู่ที่ว่าจะถึงช้าหรือเร็วเท่านั้นเองค่ะ ไม่ว่าใครก็ตามนะคะวันนี้คุณจะมาซื้อสินค้าอะไรก็ตามต่อให้คุณไม่ซื้อผ่าน Civili mall คุณก็ซื้อข้างนอกอยู่ดีอย่างน้ำยาล้างจานนะคะน้ำยาซักผ้าเปาอีซี่หรือว่าสบู่นกแก้วนะคะสบู่โดฟนะคะ ซันซิลแบบนี้ค่ะทุกคน เป็นสินค้าที่เราซื้อข้างนอกอยู่แล้วนะคะแต่เพียงแค่วันนี้ ถ้าคุณมาเห็นไลฟ์นี้ผ่านแม่เมย์นะคะแล้วคุณไปซื้อผ่าน Civili mall เนี่ยจะทำให้คุณอะสะสมยอดแล้วมีรายได้เพิ่มมากขึ้นแล้วคุณก็ไปแนะนำบอกต่อเพื่อนสิคะชวนเพื่อนมาใช้ชีวิตเหมือนกับเราสิคะ แล้วเพื่อนมาซื้อสินค้าเพื่อนเติมเงินซื้อสินค้าเท่าไหร่ ข้อที่หนึ่งนะคะรายได้ข้อที่หนึ่งคุณเติมเงินไปซื้อสินค้าเท่าไหร่คุณมีเงินช้อปปิ้งเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะแล้วเวลาเพื่อนของคุณมาเติมเงินช้อปปิ้งเท่าไหร่คุณรับไปเลยค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะดีไหมคะทุกคนได้เป็นเงินบาทเข้าในกระเป๋าเลยนะคะที่ Civili mall เนี่ยจะมีกระเป๋าสองช่องนะคะ เรียกว่ากระเป๋า voucher กับกระเป๋า pocket กระเป๋า voucher คือช่องที่เราเติมเงินมาไว้ซื้อของกินของใช้กระเป๋า pocket คือช่องที่เราสามารถถอนเงินสดเข้าบัญชีของเราได้ค่ะทุกคนไม่ต้องสะสมแต้มไม่ต้องสะสม พี วี ไม่ต้องไปแลก point ใดๆทั้งสิ้นวันนี้คุณมาเห็นไลฟ์นี้มารู้จักกับ Civili mall ผ่านแม่เมย์คุณสามารถที่จะสมัครฟรีไปใช้แอปฟรีแล้วก็ เมื่อไหร่ที่คุณถูกใจสินค้าชิ้นไหน คุณอยากจะไปช้อปปิ้ง คุณค่อยไปซื้อค่ะ อ่า แล้วคุณแนะนำเพื่อนมาซื้อ เพื่อนเติมเงินไปซื้อเท่าไหร่ คุณรับไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าเพื่อนเติมวันนี้ หนึ่งพัน เพื่อนได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณได้ หนึ่งร้อย เงินจะเข้า pocket ของคุณพรุ่งนี้ค่ะ อ่า คุณสามารถที่จะถอนเข้าบัญชีได้เลยนะคะ อยากจะบอกว่า ถ้าใครเป็นแม่บ้านนะคะ ถ้าใครเป็นแม่บ้านเหมือนกับแม่เมย์นะคะ ทุกคน อยู่บ้านปกติแล้วต้องซื้อของกินของใช้เข้าบ้านใช่ไหมคะ แล้วเราจะเป็นแม่บ้านยังไงให้เราซื้อของกินของใช้เข้าบ้าน แล้วทำให้เรามีรายได้ด้วยดีไหมคะทุกคน และมีรายได้ตลอดชีวิตดีไหมคะ ง่ายๆเท่านี้ค่ะ คุณก็ไปบอกต่อกับเพื่อนแม่บ้านของคุณที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันก็ได้ค่ะ ไปแนะนำบอกต่อห้าบ้านสิบบ้านก็ได้ค่ะ บอกห้าบ้านอาจจะซื้อไม่หมดทั้งห้าบ้าน ไปบอกสิบบ้านก็ได้ค่ะทุกคน แล้วเขาซื้อไปเรื่อยๆอ่ะ ณวันใดวันหนึ่งทุกๆคนจะสะสมยอดครบ หนึ่งหมื่น แล้วคุณมองอะไรออกไหมคะ ศิวิไลมอนะคะ ตั้งใจที่จะมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณค่ะ ไม่ว่าวันนี้ค่ะเพื่อนๆจะมาซื้อของกินของใช้สะสมครบ หนึ่งหมื่น เมื่อไหร่ก็ตาม ศิวิไลมอจะให้คุณมารับส่วนแบ่งการตลาด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆคนนั่นเองค่ะ อ่า สมมติว่าวันนี้คุณมาซื้อสะสมไปเรื่อยๆ แล้วคุณแนะนำเพื่อนมาห้าคน ซื้อสะสมไปพร้อมกับคุณนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณสะสมครบ หนึ่งหมื่น เพื่อนห้าคนสะสมครบ หนึ่งหมื่น คุณจะมีรายได้ที่เรียกว่า all sale นะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั้งหมดของบริษัทศรีวิไล จากยอดขายทั้งหมดของแอปศรีวิไลมอลเลย เหมือนเป็นดอกเบี้ยค่ะ คุณเคยได้ยินไหมคะว่า ซื้อของกินของใช้สะสมไปเรื่อยๆ ครบตามที่บริษัทกำหนด แล้วคุณจะได้รับดอกเบี้ยทุกๆเดือน เคยได้รับไหมคะ เคยได้รับไหมคะทุกคน ใครที่มาชมสดหรือย้อนหลัง ถึงตรงนี้นะคะ พิมพ์มาบอกแม่เมย์ได้ค่ะ ว่าที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งชีวิตที่ผ่านมาของคุณเนี่ย คุณซื้อของกินของใช้อ่ะ เขาเคยมีที่ไหนให้คุณสะสมยอดซื้อกินซื้อใช้ แล้วให้ดอกเบี้ยแบบนี้ให้กับคุณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีวิตไหมคะ แค่คุณสะสมยอดซื้อกินซื้อใช้ของคุณตัวคุณเองนะ หนึ่งหมื่น บาท แล้วคุณแนะนำเพื่อนมาห้าคน เหมือนกับคุณอะซื้อกินซื้อใช้สะสมไป หนึ่งหมื่น เหมือนทั้งห้าคนอะแล้วคุณจะมีดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีวิตเลย แบบนี้ค่ะทุกคนเคยเจอไหมคะ ใครเคยเจอใครเคยได้รับรับพิมพ์มาได้ค่ะสำหรับแม่เมย์นะคะ เพิ่งเคยเจอที่ศรีวิไลมอล และเพิ่งได้รับที่ศรีวิไลมอลนะคะ จึงมาแชร์แบ่งปันบอกต่อให้กับคนไทยหลายๆคนที่ยังไม่รู้ว่า มีแอปที่ชื่อว่า Civili mall เป็นแอปช้อปปิ้งน้องใหม่ที่เป็นของคนไทย และสนับสนุนสินค้าคนไทยออกสู่ต่างประเทศด้วยนะคะ และยังสนับสนุนคนที่มาซื้อกินซื้อใช้ ให้ได้รับส่วนแบ่งการตลาดกลับคืนไปด้วยค่ะ สูงถึง สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่กำลังตามหางานออนไลน์ เห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ เห็นคนอื่นทำงานตัวนู้นตัวนี้แล้วโหทำไมเขาทำกันเยอะมากๆเลยฮอตมากๆเลยตามไป แต่ทำไมเราไม่ประสบความสำเร็จเหมือนกับคนคนนั้นล่ะ เพราะฉะนั้นกลับมาที่ตัวเรานะคะทุกคน กลับมาที่ตัวเรา กลับมาที่การใช้ชีวิตประจำวันของเรานี่แหละค่ะ ใช้ชีวิตประจำวันของเราให้เกิดรายได้ แล้วจะทำให้คุณรับรายได้แบบนี้ตลอดชีวิตนะคะ อ่า วันนี้มาฟังครั้งแรกอาจจะงง ให้ฟังซ้ำๆนะคะ ติดตามแม่เมย์มาเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวจะมาแบ่งปัน และยังมีอีกหลายๆไลฟ์นะที่มาแบ่งปันแล้วมาพาทัวร์สินค้าในแอปด้วยนะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ยสินค้าที่เข้ามาจัดจำหน่ายในแอป Civili mall เนี่ยมากกว่า ห้าพัน กว่ารายการแล้วค่ะ และเร็วๆนี้นะคะ ทั้งผู้ประกอบการ ทั้งเจ้าของแบรนด์ ทั้งตัวแทนที่เอาสินค้ามาจัดจำหน่ายในแอป Civili mall แล้วนะคะ แอป Civili mall กำลังจะไปประเทศกัมพูชาค่ะทุกคน และตามด้วยประเทศจีนนะคะ ที่น้ากล้วยจะส่งสินค้าซอสผัดกะเพราของน้ากล้วยไปจัดจำหน่ายเป็นเจ้าแรกที่ประเทศจีนนะคะ เพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้ชิมซอสผัดกะเพราน้ากล้วยรีบชิมก่อนที่คนจีนจะได้ชิมนะคะ ทุกคนจะบอกว่าอร่อยมากค่ะแม่เมย์เป็นคนหนึ่งที่ทำกับข้าวไม่เก่งนะคะ แต่พอได้ซอสผัดกะเพราของน้ากล้วยมาแล้วเนี่ย จะบอกว่าง่ายมากๆเลยค่ะ ผัดกะเพรากี่รอบก็อร่อยรสชาติเดิมค่ะทุกคน เพราะว่า เรามีซอสผัดกะเพราน้ำกล้วยช่วยนั่นเองค่ะทุกคนอ่า สำหรับแม่บ้านคนไหนที่ทำกับข้าวไม่เก่งเหมือนกับแม่เมย์นะคะ สามารถที่จะลองช็อปไปทำดูค่ะ ผัดกะเพราทุกมื้อของคุณจะอร่อยมากๆเลยนะคะ แค่นั้นไม่พอค่ะ ยังมีสินค้าของกินอีก ที่แม่เมย์ซื้อมากินซื้อมาใช้นะคะ ก็จะเป็นน้ำพริกไตปลาเนาะ ก็จะเป็นข้าวสาร ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ข้าวกอขอนะคะ แล้วก็เป็นน้ำยาล้างจานนะคะ แล้วก็น้ำยาซักผ้าเปานะคะ ก็คือเป็นสินค้าที่ ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วแหละ แต่วันนี้เราเปลี่ยนที่ซื้อทำให้เราได้มีรายได้ ทำให้เราสามารถที่จะสะสมยอดซื้อกินซื้อใช้นั่นเองค่ะอ่าแล้วแม่เมย์ก็มาแชร์มาแบ่งปันบอกต่อเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ พี่ๆทุกคนนะคะ ที่อยากจะมีรายได้แบบนี้จากการซื้อกินซื้อใช้นะคะ ลองไป ดาวน์โหลดแอป Civili mall มาใช้ฟรีได้เลยค่ะ คลิกลิงก์ข้างบนนี้สมัครฟรีได้เลยนะคะ แล้วก็ไปแชทแอปฟรีได้เลยนะคะ บางคนคลิกลิงก์ไปสมัครแล้ว เจอให้ใส่เลขบัตรประชาชนตกใจไม่กล้าสมัคร ไม่อยากจะบอกว่าไม่ว่าคุณสมัครอะไรก็ตามนะคะ ที่เกี่ยวกับ คุณจะมีรายได้นะคะจะต้องกรอกเลขบัตรประชาชนเพื่อยืนยันว่าคุณมีตัวตนและพอคุณมีรายได้เนี่ยคุณจะสามารถที่จะถอนเอาเงินออกมาได้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจค่ะถ้าคลิกลิงก์ไปสมัครแล้วมีให้กรอกเลขบัตรประชาชนนะคะเป็นเรื่องธรรมดานะคะที่คุณจะมีรายได้แล้วจะต้องกรอกเลขบัตรประชาชนค่ะอ่าถ้าใครนะคะอยากจะซื้อกินช็อปไปเรื่อยๆนะคะ โดยที่คุณไม่ซีเรียสคุณก็ซื้อกินช็อปไปเรื่อยๆตามภาษาของคุณเลยและไปแนะนำเพื่อนมาซื้อกินแล้วก็ช็อปไปเรื่อยๆเหมือนกับคุณค่ะแค่ห้าคนเท่านั้นนะคะและณวันหนึ่งคุณจะงงๆว่าเอ๊ะฉันมีเงินมาจากไหนเอ๊ะเงินที่ไหนเข้ามาในกระเป๋าเงินอีกช่องนึงของฉันนะคะอ่าแล้วเรายิ่งช็อปเราก็ยิ่งมีเงินช็อปเพิ่มขึ้นอีกนะคะทุกคน เป็นเงินบาทเลยนะคะไม่ต้องไปสะสมให้เสียเวลานะคะอ่ะแล้วสำหรับใครนะคะที่แบบว่าเฮ้ยฉันอยากจะฝากเงินไว้เลยแล้วฉันอยากจะได้ดอกเบี้ยแบบเนี้ยทุกๆเดือนเลยอ่ะดอกเบี้ยเดือนละสองร้อย สามร้อยนะคะอนาคตอาจจะเป็นหลักพันหลักหมื่นก็ได้ใครจะไปรู้นะคะทุกคนณวันหนึ่งที่ศรีวิไลมอลมีการเติบโตนะคะเมย์เชื่อค่ะว่า ดอกเบี้ยที่ทุกคนจะได้รับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะยอดขาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากส่วนแบ่งการตลาดจากยอดขายทั้งหมดของแอปศิวิไลมอลเนี่ยไม่ใช่แค่หลักร้อยแล้วค่ะอ่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มองเห็นอนาคตว่าปลายทางจะไปยังไงนะคะเราจะตามพี่ลาพี่โชไปค่ะแล้วเราจะสนับสนุนสินค้าของคนไทยไป global ด้วยค่ะตามชื่อของบริษัทเลยค่ะบริษัทศรีวิไล Global FinTech ชีวันจำกัดนั่นเองค่ะทุกคน กับแอปช้อปปิ้งออนไลน์ ศิวิไลมอลนะคะวันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะอยากจะฝากเงินไว้ช็อปเลยอ่ะแล้วได้ดอกเบี้ยเลยนะคะคุณก็สามารถที่จะทำได้ค่ะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะฝากเงิน หกหมื่น เลยฉันไม่อยากสะสมและไม่อยากชวนเพื่อนอ่ะฉันมีงบ หกหมื่น ฉันอยากฝากไว้เพราะว่าหนึ่งปีอ่ะฉันซื้อกินซื้อใช้มากกว่า หกหมื่น คุณก็สามารถที่จะฝากเงินไว้ใน หกหมื่น ได้เลยค่ะ คุณเติมตัวเอง หกหมื่น นะคะแล้วคุณก็ สร้าง ตัวเองมาอีกห้ารหัสแล้วคุณก็เติมไปค่ะรหัสละ หนึ่งหมื่น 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 นะคะครบห้ารหัสคุณก็จะได้ หกหมื่น ใช่ไหมคะแล้วทีนี้ พอคุณ ทำคุณสมบัติครบแล้วนะคะคุณจะอยู่ในสถานะ one star ค่ะแล้ว หกหมื่น เนี่ยทั้งไม่มีและบริษัทไม่มีใครเอาเงินคุณไปนะคะ หกหมื่น เนี่ยจะอยู่ในกระเป๋า voucher ของคุณค่ะได้รับเพิ่มอีกหกร้อยบาทเป็น หกหมื่นหกร้อย บาทให้คุณไปช้อปปิ้งเลยค่ะจะช็อป ทั้งปีสองปีสามปีก็ได้ตลอดชีวิตของคุณเลยไม่มีหมดอายุไม่มีบูดไม่มีเน่าคุณจะโอนเงิน voucher ของคุณเนี่ยไปให้ใครซื้อของกินของใช้ก็ได้ได้หมดเลยค่ะทุกคนสามารถที่จะโอน voucher ของคุณไปให้คนที่คนอยากจะให้เขาซื้อของกินของใช้แต่คุณไม่รู้จะซื้ออะไรให้เขาอ่ะคุณก็ให้เขาโอนคุณก็โอนเงินไปให้เขาซื้อเองก็ได้ผ่านแอปศิวิไลมอลนะคะอันนี้คือสามารถทำได้เลยนะคะเพียงแค่วันนี้ คุณสมัครสมาชิกมานะคะ แล้วคุณอยากจะโอนเงิน voucher ของคุณอะไปให้ใครช้อปปิ้งก็ได้ค่ะ โดยที่คุณให้เขาสมัครสมาชิกต่อจากคุณ แล้วคุณก็โอนเงิน voucher ไปให้เขาช้อปปิ้งเองนะคะ ทุกคนอ่าสามารถที่จะแปลงเปย์เงินให้กับแฟน ให้กับลูกให้กับหลานให้กับแม่ของเราได้แล้วนะคะ เปย์เงินให้กับพ่อแม่ของเราไปกดช้อปปิ้งเองได้เลยค่ะทุกคนอ่าง่ายๆผ่านศิวิไลมอลล์เลยนะ ถ้าไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้พ่อแม่ดีนะคะ ทุกคนอ่าสมัครสมาชิกฟรีให้พ่อแม่แล้วก็ให้พ่อแม่โหลดแอป แล้วโอนเงินจากกระเป๋า voucher เรานี่แหละไปให้พ่อแม่ช้อปปิ้งเองเลยดีไหมคะทุกคนอ่าแล้วแค่นั้นไม่พอนะคะ คุณได้เงินช้อปปิ้งเพิ่มมาหกร้อยบาท แล้ววันรุ่งขึ้นค่ะ คุณยังได้เงินเข้าในกระเป๋า Pocket อีก ห้าพัน บาทนะคะอ่าหลังจากที่คุณเติมเงินมา หกหมื่น ฝากไว้เพื่อคุณจะไปช้อปปิ้งอะไรก็ตาม ไม่มีใครเอาเงินคุณไปเงินคุณยังอยู่ แต่เอ๊ะทำไมคุณได้เงินมาทันทีหกร้อยไปช้อปปิ้ง และวันรุ่งขึ้นคุณยังได้อีก ห้าพัน บาท ถอนเข้าบัญชีได้ด้วยค่ะ อ้าว บริษัทเอาเงินจากตรงไหนมาจ่ายให้คุณคะอยากถามไหมคะทุกคน มีใครสงสัยไหมคะ มาฟังถึงตรงนี้แล้ว มีใครสงสัยอยากรู้ไหมคะ ถ้าใครอยากรู้พิมพ์มาค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าจะมาบอกนะคะอ่า แค่นั้นไม่พอค่ะทุกคน สิ้นเดือนคุณยังได้เงินเข้าในกระเป๋าเงินช่อง Pocket ที่คุณสามารถถอนได้อีกห้าร้อยบาท โอ้โห มีที่ไหนให้คุณฝากเงินมาซื้อของกินของใช้ แล้วให้เงินคุณกลับไปเยอะขนาดนี้ไหมคะทุกคน แค่นั้นไม่พอนะคะ วันนี้แม่เมย์และบริษัทไม่ได้เอาเงินของคุณไปเลยค่ะ วันนี้แม่เมย์ไม่ได้ชวนให้คุณมาลงทุนแล้วเอาเงินคุณไปไม่ได้มากินหัวคิวคุณเลยนะคะ วันนี้แม่เมย์ชวนคุณมาฝากเงินไว้ แล้วคุณจะไปซื้อของกินของใช้อะไรในบ้านของคุณก็ได้ค่ะ แต่คุณได้เงินกลับคืนไปอ่ะสูงถึง หกพันหนึ่งร้อย บาท ทั้งๆที่เงิน หกหมื่น ของคุณก็ยังอยู่กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นใครฟังมาถึงตรงนี้แล้ว อยากรู้ว่าอ้าวแล้วบริษัทเอาเงินจากไหนมาจ่ายให้กับเราอ่ะ เงินของเราก็ไม่เอาไป แถมเงินให้เราช้อปปิ้งอีก แถมเงินให้เราถอนมาเป็นเงินสดได้อีก มันว้าวว้าวว้าวมากๆเลยค่ะทุกคน มีที่ไหนให้เราแบบนี้ไหมคะ เคยเจอไหมคะ แล้วสงสัยไหมคะว่าเขาเอาเงินจากไหนมาจ่ายให้เราล่ะคะอ่าใครมาฟังถึงตรงนี้สงสัยพิมพ์มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาบอกนะคะว่าบริษัทศิวิไลเนี่ยเอาเงินจากไหนมาจ่ายให้กับเราอ่ะ แค่คุณฝากเงินมาไว้แล้วคุณจะไปซื้อของกินของใช้เมื่อไหร่ก็ได้ แต่คุณได้เงินกลับคืนไป หกพันหนึ่งร้อย บาท ทั้งๆที่เงินคุณไม่มีใครเอาไป เออ แปลกนะ เคยเจอไหมทุกคน เพิ่งเคยเจอที่ศิวิไลมอลล์นี่แหละค่ะทุกคน เคยเจอไหมคะ มีใครเคยเจอไหม มีใครเคยเจอไหมคะ มีใครเคยเจอไหมคะว่าให้คุณมาฝากเงินไว้นะแล้วคุณรับเงินไปทันทีเลย หกพันหนึ่งร้อย บาทแล้วเงินของคุณเนี่ยคุณจะไปช้อปปิ้งเมื่อไหร่ก็ได้ไม่มีใครเอาไปเคยเจอไหมคะบางคนฟังมาถึงตรงนี้นะอาจจะสงสัยว่าโหหลอกลวงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าได้จริงไหมอยากจะบอกว่าคุณไปศึกษาในช่อง YouTube ช่องเอ่อไป search หาใน Google ในเพจบริษัทหรือว่าเลื่อนไปดู Facebook ของแม่เมย์ทุกๆเฟซได้เลยค่ะคุณจะเห็นว่ามีคนสำเร็จมีคนที่เขาเอาเงินมาฝากไว้ หกหมื่น จริงๆและเพื่อที่เขาจะไปซื้อของกินของใช้อ่ะโดยที่เขาจะใช้ชีวิตที่ศรีวิไลมอลล์แล้วค่ะคือเขาจะไม่ไปซื้อของกินของใช้ข้างนอกแล้วนอกจากว่าสินค้าที่เป็นของสดที่ศรีวิไลมอลล์ไม่มีขายหรือสินค้าตัวอื่นที่ยังไม่มีขายที่ศรีวิไลมอลล์และเขาจำเป็นต้องซื้อเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะสิ่งที่แม่เมย์เล่าให้คุณฟังตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆและมีคนที่สำเร็จและได้รับดอกเบี้ยตรงนี้ค่ะหรือส่วนแบ่งการตลาด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้จากยอดขายทั้งหมดของศิวิไลนะคะมีคนสำเร็จมากกว่าร้อยกว่าท่านแล้วค่ะอ่าและมีคนที่ได้รับส่วนแบ่งตรงนี้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยี่สิบ กว่าท่านแล้วและคนที่ได้รับส่วนแบ่งตรงนี้ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนึ่งท่านค่ะณปัจจุบันเพราะฉะนั้นถ้าธุรกิจของศรีวิไลมอลล์เป็นธุรกิจที่หลอกลวงคงไม่อยู่มาครบขวบจนถึงตอนนี้และบริษัทของเรานะคะตั้งอยู่ที่พัฒนาการ สามสิบเอ็ดทับหนึ่ง ค่ะอยู่ติดกับสัมมกรเขตสวนหลวงเลยค่ะใครอยากจะเข้าไปเยี่ยมชมออฟฟิศไปได้เลยนะคะอยากจะบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแม่เมย์เข้าออฟฟิศบ่อยมากค่ะถ้าใครที่ติดตามแม่เมย์มานานเนาะหรือว่าใครที่ติดตามตั้งแต่เฟซอีกเฟซหนึ่งนะคะคุณจะเห็นว่าแม่เมย์เข้าออฟฟิศบ่อยมากเพราะว่าแม่เมย์ก็อยากจะไปพิสูจน์ว่ามันจริงไหมเหมือนที่คุณมาฟังแม่เมย์เล่าวันนี้แหละเพราะว่าแม่เมย์ก็อยากจะไปพิสูจน์เหมือนกันว่ามันจริงไหมมีตัวตนจริงๆไหมบริษัทนี้แล้วเราจะมีรายได้แบบนี้จริงๆไหมถ้าเรามาฝากเงินไว้เพื่อจะซื้อของกินของใช้ที่เนี่ยเราจะได้แบบนี้จริงๆหรอนะคะแม่เมย์ก็ไปพิสูจน์เหมือนกันแม่เมย์ก็ไม่ได้เชื่อใครง่ายๆเหมือนกันนะคะทุกคนไปพิสูจน์มาแล้วเหมือนกันค่ะทุกคนวันนี้ได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะจึงกล้าที่จะมาบอกต่อมาเล่าให้ฟังมาแชร์ให้ฟังแบ่งปันค่ะเผื่อใครที่อยากจะมีรายได้แบบนี้นะคะอยากจะได้รับดอกเบี้ยแบบนี้ทุกๆเดือนนะคะคุณก็สามารถที่จะทำได้ค่ะถ้าคุณไม่มีงบฝากไว้ทีเดียว เพื่อคุณจะช้อปปิ้งคุณก็ค่อยๆช็อปสะสมและไปชวนเพื่อนมาช็อปสะสมก็ได้อ่าหรือว่าวันนี้ใครที่มีสินค้าคุณอยากจะเอาสินค้าคุณมาขายก็เอามาจัดจำหน่ายได้ค่ะเพียงแค่คุณมียอดช้อปปิ้ง หนึ่งพัน บาทคุณจะขายสินค้ากี่ชิ้นกี่อย่างก็ได้เลยนะคะหรือใครถ้ามาช้อปปิ้งแล้วโอ้ยถูกใจสินค้าอันนี้จังเลยแต่อย่าหยิบไปโพสต์ขายหยิบไปโพสต์ขายได้เลยค่ะเอาไปโพสต์ขายได้ฟรีๆเลยนะคะใครเห็นว่าไลฟ์นี้มีประโยชน์นะคะแชร์ไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆของคุณได้ค่ะถ้าคุณอยากจะช่วยให้เพื่อนของคุณมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะแชร์ไปแบ่งปันไปช่วยเหลือเพื่อนๆของเราให้เยอะที่สุดเลยนะคะยินดีแบ่งปันและแชร์ไปได้เลยนะคะแต่ถ้าคุณสมัครสมาชิกฟรีแล้ว คุณก็สามารถที่จะเอาลิงก์ของคุณนะให้เพื่อนของคุณสมัครต่อจากคุณได้เลยอย่างที่แม่เมย์บอกคือเวลาเพื่อนของคุณซื้อสินค้าเพื่อนของคุณเติมเงินคุณก็จะได้ค่าแนะนำ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่าเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะบอกต่อแบ่งปันให้กับเพื่อนอย่าลืมสมัครสมาชิกฟรีก่อนและไปแนะนำบอกต่อให้กับเพื่อน ไม่รู้ว่าเพื่อนจะเติมเงินซื้อของเมื่อไหร่นะคะทุกคนเพื่อนเติมเมื่อไหร่คุณก็ได้เมื่อนั้นเลยค่ะอ่าวันนี้จะไปแล้วนะคะจะไปแล้วค่ะใครที่ชอบช็อป ใครที่เป็นนักช็อปเป็นนักช็อป top ในพี่ลาพี่โชว์วันนี้คุณมาเห็นไลฟ์นี้มารู้จักกับ Civili mall คุณลองเปลี่ยนมาช็อปที่ Civili mall ดูสิแล้วคุณจะมีรายได้ตลอดชีวิตค่ะไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายนะคะยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยที่อยากจะช้อปปิ้งอยากจะขายของอยากจะหยิบสินค้าไปขายให้มีรายได้ตลอดชีวิตนะคะปรึกษาเมย์ได้ค่ะทักแชทมาได้เลยยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ